สตรอเบอรี่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
อ่า ทุกคน
กินอะ
จะบอกว่าอีนี่ไม่เคยกินสตรอเบอรี่เลยตั้งแต่เกิดมา เพราะว่าแค่ได้กลิ่นนางก็อ้วกน้ำ
ได้กลิ่นไม่ได้แล้วก็ไม่
เออ
คือเคยกินเป็นลูกอมแบบว่าเป็นเม็ดๆที่เขาให้ตรวจฟันผุอะ
เออ
รู้จักปะแล้วมันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วตอนเด็กคืออ้วกออกมาแล้วก็คือกินไม่ได้อีกเลย อะไรที่เป็นสตรอเบอรี่แปรรูปก็กินไม่ได้ผลไม้กินไม่ได้ไม่เคยกินเลยในชีวิตนี้
นี่นะคะ เราจะมาลอง
วัน วันนี้จะมาลองกินครั้งแรก อันนี้
เดี๋ยวก่อนอันดับแรกดมก่อน มือต้องดมก่อน
กูกูได้กินแล้วกูแบบว่าทำใจดมไม่ได้
step แรกต้องดมก่อน
มึงเอาถุงมาด้วย เตรียมเผื่ออ้วก
ถุงอยู่นี่ ถุงอยู่นี่
อะไรนะคนคน
ดมก่อน อันนี้มันสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นมันมันต้องอร่อยกว่าปกติ
กูดมดมไม่ได้ คนขายเขาบอกว่ามัน the best มากใช่ไหมมันแบบ
ใช่ดมก่อนอันดับแรกดมก่อน
มันไม่ได้จริงๆอ่ะ คือคือไม่ได้เลยอ่ะ
ลองกัด ลองกัด
เฮีย
มึงต้องกัดให้ครึ่งครึ่งครึ่งชิ้น
แต่มันฉ่ำมันน่าจะอร่อย
เร็ว
เฮ้ยออมกลิ่นก็แบบ
มันเป็นกลิ่น มึงไม่ชอบกลิ่นสตรอเบอรี่เฉยๆ มึงยังไม่เคยกินรส
เหรอ
มันเป็นมันไม่เหมือนสตรอเบอรี่ขนมนะ
ไม่ใช่แค่สตรอเบอรี่นะทุกอย่างที่ลงท้ายด้วยรี่กินคือกินไม่ได้ เดี๋ยว
กัดได้เยอะ มันโห
ออม
ขี้
หนึ่งของง่ำ
เฮ้ยออม กูกลัวว่ะ อ่ะ ผมไม่กล้าเคี้ยวอ่ะ
เคี้ยวก่อน มึงเป็น
อะไร
เป็นนี่อะไรไม่เคยกินสตรอเบอรี่ เคี้ยวก่อน เคี้ยว
กลิ่นมันแบบอ้วกอ่ะออม เพราะกูอุดจมูกกินดีกว่าวะ ออมกูอ้วกอ่ะออกไปเถอะว่ะ
จำถือกล้องนี้หน่อยถือกล้องนี้ถือกล้องนี้หน่อย
ไม่เอา
เก็บอะไรไหมเก็บอะไรไหม
ก็
โอ้ อ่า challenge นี้ไม่สำเร็จ
ไม่เอา ออมจะอ้วกอ่ะ
challenge นี้ไม่สำเร็จ
ไม่เอา
จบ จบ
ไม่เอามึงกินเลย
ไม่ได้กินไม่ได้
บอกนะฮะ
กลิ่นเออกลิ่นมันไม่ได้